สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องข่าวดีก่อนสิ้นปีนะคะ ของชาวพิจิกคืออะไร วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวพิจิกอ่าอลิสลืมบอกทุกคลิปเลยนะคะ ขอโทษทีนะคะเอ่ออลิสเปิดแบบไทยนะคะ ดูแบบไทยนะคะ ไม่ใช่ตะวันตกนะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ โอเค ใบแรกค่ะ โอ้ เป็นไพ่สิบถ้วย Ten of Cups พิจิก ใบแรกมาเด่นเรื่องความรักเลยนะคะ เป็นไพ่การแต่งงานนะคะ ไพ่สุขสมหวังในชีวิตคู่ชีวิตรักแบบนี้ได้เลย Energy ไพ่ใบแรกนะสำคัญมากเลยนะคะ ขึ้นมา ชาวพิจิก คนที่กำลังโสดนะคะ รอคอยคู่หรือว่ามีคู่อยู่แล้วนะ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวอะไรแบบเนี้ย โอ้ เด่นมากเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้สมหวังกับความรัก อืม หรือว่าคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณแบบความรักมันไม่สดชื่นไม่หวานหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ จะมีการปรับความเข้าใจมากขึ้นนะคะ รักกันมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่การแต่งงานค่ะ ความสุขสมหวังในชีวิตรักนะคะ ไพ่ใบแรก โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ เป็นไพ่เด็กถือถ้วย ถ้วยมาอีกแล้วพิจิกนะคะ ความรักเด่นจริงๆนะคะ ปีนี้จะบอกว่ามีพิจิกนะคะ กุมเนี่ยที่เด่นมากๆนะคะ จับไพ่ทีไรเนี่ย ความรักออกมาเยอะทุกทีนะ ไพ่ถ้วยนะคะ หมายถึงนะ เด็กถือถ้วย อ่า ลิสตีเป็นความหมายสัก สองสามความหมายนะคะ พิจิกอาจจะช่วงปลายปีก่อนสิ้นปีเนี่ยคุณจะมีความสุขกับชีวิตตัวเองเนี่ยมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้าสังคมมากขึ้น การได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณจะมีชิลขึ้น อารมณ์ศิลปินขึ้น สบายๆ รีแลกซ์ขึ้น อะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะ อาจจะ มีความสุขกับชีวิตอะ มีความสุขด้วยด้วยตัวเอง อะไรแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออีกในนึงนะคะ จะมีคนเข้ามามอบความรักให้คุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกเด็กลง รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้น อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีสีสันชีวิตที่มากขึ้น อืม แบบนี้ได้หมดเลยนะ โอเค โอ้ ไพ่ The Emperor ค่ะ พิจิกอาจจะนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ได้เจอคนเนี่ย คู่ครองแบบ The Emperor แบบเนี้ยนะคะ The Emperor เป็นจริงๆ เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟ แต่อลิสรู้สึกว่าก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเมษหรือธาตุไฟนะ เพียงแต่ว่าเป็นคนที่มีบุคลิกนะคะ ลักษณะนิสัยแบบมีความมั่นคงในจิตใจนะคะ ออกจะแบบ ขี้บงการเอาซะหน่อยนะ เออ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจนะในตนเองนะ โดยคำพูดคำจานะคะ ลักษณะท่าทางนะ เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาแบบชี้นิ้วสั่งอ่ะ เออ บงการสั่งนะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนเงียบๆ ไม่ได้เป็นคนที่ พูดไปเรื่อยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นทำงานเก่ง ทำงานเก่งน่าดูเลย แจกจ่ายงานนะคะ คิดมีไอเดียเนี่ย ร้อยแปดพันเก้าอยู่ในหัวเลย แล้วก็แจกจ่ายงานให้คนอื่นนะคะ หรือนะคะ ชาวพิจิกเองเนี่ย จะมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้นนะคะ ก็ได้นะ มีความมั่นคงทางจิตใจมากยิ่งขึ้นนะ แบบนี้เลยนะคะ The Emperor นะ โอเค โอ้ เราไพ่ Chariot ขึ้นมา ถ้าอลิสบอกเสมอว่าถ้าคุณฟังคลิปอลิสทุกครั้งในชาวพิจิกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไม Chariot จะต้องมาขึ้นกับพิจิกทุกครั้งนะคะ ทั้งๆที่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นคนพิถีพิถันนะ เออ แบบชาวลัคนาราศีกรกฎนะ เป็นคนที่ คิดอะไรพูดอะไรแล้วทำเลยนะคะเป็นคนฉลาดมากนะ เป็นคนที่มุ่งมั่นนะแน่วแน่นะคะ ไม่ค่อยมีความกลัวอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะ ทำอะไรไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยหันหลังกลับกลางทางนะคะ ทำก็ทำจนสุดนะ จะบอกติดชีวิตหรูหราเอาซะหน่อยนะ เออ ต้อง ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นของแพงแต่แบบอยู่ดีกินดีนะคะ จะบอกว่าทั้งสองใบเนี้ยนะคะ เด่นเกี่ยวกับเรื่องคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะคะ คนต่างชาติเด่นมากเลย อลิซาพยายามเลี่ยงไม่พูดคำว่าต่างชาติละกันนะคะ เพราะว่า <laughs> มีคอมเมนต์อันนึงแบบ พูดว่ามันแสลงใจคำว่าต่างชาติ โอเค อลิสขอเลี่ยงคำว่า foreigner ละกันนะคะ <laughs> ใช้คำนี้นะ คน คนที่เป็น foreigner นะคะนะ โอเค ถ้าเป็น Chariot มานะ เป็นคนที่ ไอ้นี่ก็ได้นะคะ เดินทางบ่อย โดยสายงานของเขาเนี่ยจะต้องย้ายไปอีกประเทศหนึ่งไปอยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วก็ทำงานแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกประเทศหนึ่งหรือเป็นคนเดินทางข้ามจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะนะคะ ปีนี้อยู่จังหวัดนี้เราก็ต้องเดินทางคือเดินทางไปเรื่อยๆนะเพราะว่าสายงานของเขายกตัวอย่างนะคะเช่นนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำงานนี้นะคะยกตัวอย่างเฉยๆนะคะวิศวกรนะคะกรมโยธา สจวตแอร์ขนส่งนักบินอะไรแบบเนี้ยที่อยู่ไม่ติดที่นะคะนะ Chariot ขึ้นมานะคะ โอเค ทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มั่นใจในตนเองสูงมากๆเลยนะคะ ทั้ง The Emperor แล้วก็ The Chariot นะ หรืออีกนัยหนึ่งอลิสบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศเด่นมากนะคะ Chariot ขึ้นมา โอเคค่ะ อ่ะ ไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเดินทางนะคะ ชอบเดินทาง แต่ว่าไม่ได้เน้นต่างประเทศ แต่พอ Chariot ขึ้นมาเนี่ย เดินทางต่างประเทศนะคะ อืม โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ เป็นไพ่ The Justice ขึ้นมาค่ะนะ อะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ ชาวพิจิกไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะคะ ทั้งการใช้ชีวิตนะคะ ความรัก การงาน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นมากับชีวิตคุณแล้ว คุณจะได้สิ่งที่คุณแบบรู้สึกว่ามันต้องเป็นของฉัน อืม นะ คุณทำดีคิดดีพูดดีมาตลอด แต่ทำไมนะ แบบมันไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณเลยเนี่ย Justice ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นไพ่การได้รับความยุติธรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับกฎหมายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนะคะ จะพูดอีกในหนึ่งว่า เพราะว่าไพ่ความรักเนี่ยมันเด่นมาตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลย อลิสขอตีความอย่างนี้นะ คนที่จะเข้ามาสมมติคนเป็นคนโสดนะ แล้วคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ คนคนนี้เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมากพอสมควรเลยนะคะ คิดอะไรพูดอะไรแบบ เป็นวิชาการน่ะนะคะ เป็นขั้นเป็นตอน มีหลักมีการนะคะ มีความรู้มากนะคะ มีความ มีความยุติธรรมในจิตใจน่ะ อะไรถูกเป็นถูก อะไรผิดเป็นผิด ว่าไปตามนั้นนะคะ ไม่มีนอกมีในนะ แล้วก็เป็นคนอันนี้ก็ได้นะ เหมือนอ่านใจยากนะคะ เป็นคนอ่านใจยาก แล้วก็คนอื่นน่ะ ก็อยู่กับเขายากด้วยเช่นกัน เพราะไม่รู้ว่าคนนี้คิดยังไง เป็นคนนิ่งๆนะคะ ทั้งสามคนเนี่ย เป็นคนหน้านิ่งๆหมดเลยนะ อืม เป็นคนที่ขรึมๆนะคะ เนี่ย ทั้ง The Emperor นะคะ The Chariot แล้วก็ Justice ขึ้นมาเลยนะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ แล้วไพ่ The Lover ชาวพิจิกไม่ ไม่รู้จะปังยังไงแล้วความรักปีนี้นะคะ อืม Ten of Cups ขึ้นมาแล้ว The Lover เนี่ยขึ้นมาใต้เลยเพื่อนๆดูสินะคะ ไพ่การแต่งงาน แล้วไพ่ความรักขึ้นมานะ โอ้ คุณมีเกณฑ์ ถ้าคนโสดนะคะ คุณได้มีเกณฑ์พบรักอะสูงมากๆเลยนะคะ The Lover ขึ้นมา มาพิศวาสมาคลั่งรักคุณประมาณนี้นะ หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ที่อลิสบอกเลย มันจะแบบหวานกันมากขึ้นนะ เออ ไปท่องเที่ยวกันมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ นะคะ อย่าง Chariot เนี่ย ไปท่องเที่ยวด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความมั่นคงในจิตใจมากยิ่งขึ้น แบบไม่ได้เป็นคนชวนทะเลาะนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณอาจมีเรื่องแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแบบหยุมหัวกันอยู่ตลอด แบบไฟกันอยู่ตลอดอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกนิ่งๆขึ้นเนี่ย อืม นิ่งๆขึ้นเหมือนเข้าใจ เข้าใจความหมายแล้วว่าแบบ เออ คู่มันจะต้องเป็นอย่างไรแบบเนี้ย Justice นะคะ เป็นคนที่เข้าใจโลกนะ เออ เข้าใจมุมมองของชีวิต นี่ประมาณนี้ แล้วก็ เนี่ยมีการปรับความเข้าใจแบบชิลๆกันมากขึ้น เพราะเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นคนมีอารมณ์แบบชิลนะคะ relax นะ ไม่ค่อยชอบทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้นะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ เป็นไพ่เหรียญขึ้นมาค่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ อลิสไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นมานะ ตอนนี้ดาวพระพฤหัสนะคะกำลังเล็งนะคะ ลัคนาราศีคุณอยู่ ดาวพฤหัสมาจากเรือนไหนนะคะ ก็มาจากเรือนธนูนะคะ ราศีธนูก็คือเรือนกระดุมพระ เรือนการเงินของคุณนะ แล้วตอนนี้การเงินน่ะ มันมาเล็งชาวพิจิกอยู่นะ เพราะฉะนั้นแปดเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการขยันทุ่มเทสร้างเงินสร้างทองอะ แล้วคุณก็ได้มันด้วยนะคะ แปดเหรียญนะ ต้องทำงานถึงได้นะ แปดเหรียญนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ แต่ว่าลงมือทำแล้วจะได้ผลกำไรอย่างเงี้ย เป็นกอบเป็นกำ ถ้าคุณได้ไพ่แบบหนึ่งเหรียญมา เออ อลิสอาจจะบอกได้ว่า อ่า อาจ คุณอาจจะมีลาภลอยนะ คุณอาจจะมีโชคทางด้านการเงินหรือ Wheel of Fortune ขึ้นมาพร้อมกับหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ย โอ้ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะนะ มีเกณฑ์ถูกอะไรแบบนี้ แต่ถ้าไพ่แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันคือลงมือขยันทุ่มเทในการทำงาน แล้วเงินจะได้มาเองแบบนี้นะ อาจจะเป็นงานใครที่ทำงานอะไรเฉพาะทางเก่งๆนะ ไพ่ใบนี้เด่นมากนะคะ ได้เงินจากงานเฉพาะทางนะ งานพิเศษแบบนี้ก็ได้ค่ะนะ แปดเหรียญ โอเค เปิดต่อนะคะ <laughs> อัศวินถือเหรียญขึ้นมาค่ะ อัศวินถือเหรียญนะ ชาวพิจิกอาจจะได้พบ ช่องทางนะคะ ในการหาเงินอะไรใหม่ๆด้วยก็ได้นะคะ อัศวินถือเหรียญขึ้นมา เป็นคน มีอิสระทางด้านทางด้านการการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยนะนะ คุณอาจจะมีเงินนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินมากยิ่งขึ้นนะ แล้วอลิสขอตีอีกความหมายหนึ่ง เพราะว่ามันขึ้นมาใต้ The Emperor นะ ถ้าขึ้นใต้ The Emperor เนี่ย อลิสขอตีความหมายว่า เนื้อคู่ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ มีไอเดียเจ๋งๆ อะไรแปลกๆนะคะ ไอเดียบรรเจิดมากๆเลยในการหาเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะมันขึ้นมาอยู่ข้างใต้กันแบบนี้นะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ <laughs> ไม่รู้จะโอ้โหยังไงชาวพิจิกนะ เป็นอัศวินถือถ้วย เขามาขอคุณแต่งงานอ่ะ คนเนี้ย ที่เป็นชาริออตน่ะนะคะ มาขอคุณแต่งงาน อ่า มันเป็นไพ่ มีหลายความหมายนะคะ แต่เป็นไพ่มีคนมามอบความรักให้คุณแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาเป็นแบบแต่งตัวดีดีมาเลยเนี่ย เออ อลิสลืมบอก เอ๊ะ บอกไปหรือยังเนาะ อ่า ชาริออตเนี่ย ที่บอกเป็นคนพิถีพิถันเนี่ยนะคะ โอ้โห คนเนี้ยแต่งตัวแบบดีมาก จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยค่ะ แต่งตัวแบบเนี้ยบกริบมาเลยนะคะ แล้วเนี่ย <laughs> พออัศวินถือถ้วยเนี่ย โอ้โห เป็นคนที่แต่งตัวดีมาก มีรสนิยมดี เออ นะคะ จะถูกจะแพงไม่รู้แหละ แต่ว่า เป็นคนที่พิถีพิถันนะกับการใช้ชีวิตทุกเรื่องเลยนะคะ การแต่งตัว การกิน การอยู่นะคะ แบบเนี้ยทั้งสองคนนี้เลยนะ อัศวินถือถ้วย จริงๆมันคือไพ่แต่งงานได้นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะ เป็นไพ่ของ purpose ค่ะ การขอแต่งงานนี่ประมาณนี้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ เป็นไพ่แปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าการติดต่อนะคะ จากแดนไกล เด่นมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นการทำงานที่ไม่มีอุปสรรคแบบนี้ก็ได้นะคะ แปดไม้เท้าเนี่ย งานต่างๆเนี่ยจัดแจงเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าคุณตอนนี้งานของชาวพิจิกเนี่ยกำลังยุ่งเหยิงนะคะ แบบว่าไม่มีอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยแปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันจะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะคะ อีกในนึงนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับ การเดินทางแบบนี้ก็ได้นะคะ การเดินทางนะคะ การติดต่อสื่อสารแบบใช้พวก wireless นะคะ มือถือ message แท็ก อะไรแบบเนี้ย อินเทอร์เน็ตนะคะ เนี่ยเด่นมากๆนะคะ สายงานพวกนี้นะคะ หรือคุณอาจจะใช้งานประเภทนี้เยอะยิ่งขึ้น แบบนี้นะคะ แปดไม้เท้านะ อลิสขอเปิดอีก สามใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังทีเดียวเลยนะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ King of Cups ถ้วยขึ้นมากี่ใบในชาวพิจิก โอ้ยเยอะมากเลยนะคะ King of Cups เนี่ย คุณอาจจะได้ที่ปรึกษานะคะ เป็นคนที่สุขุมนะคะ เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่อดทน มีการ เป็นคนที่ใช้เหตุผลจัดการกับอารมณ์ตัวเองเป็นน่ะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้ในช่วงปลายปีก็ได้นะ หรืออีกในนึงนะคะ ถ้าคุณกำลังโสด คุณอาจจะได้พบคนคนนี้นะคะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิตของคุณก็ได้นะ หรือว่าชาวพิจิกนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีอารมณ์ขุ่นมัวหรืออะไรต่างๆ รู้สึกว่า อืม ตอนนี้ฉันไม่โอเคเลยนะคะ กับสภาพจิตใจหรืออะไรแบบเนี้ย คุณจะมีความนิ่งขึ้นเนี่ย แบบคิงถือถ้วยเนี่ยนะคะ ที่มีความสุขุมนะคะ มีความอดทนนะคะ จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้แบบนี้เลยนะคะ คิงถือถ้วยนะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้โห แล้วสองถ้วย พิจิก ความรักไม่ปังนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วสองถ้วยก็ขึ้นมาเพื่อนๆ สองถ้วยนะคะ คุณได้เจอคนที่ชอบ เจอคนที่ใช่อ่ะ เจอคนที่ถูกใจแล้ว เป็นความรักที่สมหวังนะคะ ความ มันจะมีความชัดเจนในความรักมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ สมมุติว่าตอนนี้ชาวพิจิกนะ กำลังคบใครเป็นเพื่อนอยู่อ่ะ แต่มีความรักให้กัน มันจะมีการพัฒนาสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนนะคะ หรือตอนนี้คุณมีแฟนอยู่นะ อันนี้มันคือจริงๆมันคือไพ่การตัดสินใจนะ มันคือไพ่ตัดสินใจว่า สถานะจะขยับขึ้นไหมเออประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณมีแฟนอยู่สถานะอาจจะขยับขึ้นนะคะ กลายเป็นแต่งงานเนี่ยพอไพ่แต่งงานมันขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆนะ หรือถ้าสมมติมีแต่งงานกันอยู่แล้ว คุณอาจจะคิดเรื่องอื่นเยอะกว่าเดิม เช่นมีลูกนะคะ แบบนี้อย่างนี้ก็ได้หรือได้ความรักมากขึ้นกว่าเดิมจากคู่ของตัวเองแบบนี้เลยนะคะ เป็นความรักที่สุขสมหวังนะคะ สองถ้วยขึ้นมา โอเค ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวอลิสมาสรุปให้ฟังนะ โอ้เป็นไพ่ The Moon ค่ะนะคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกชาวพิจิกนะคะ เกี่ยวกับอนาคตของคุณนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นเป็นไพ่ของความไม่แน่นอนในอนาคตแบบนี้ก็ได้นะคะ ความคิดมากนะ หรือว่าถ้าชาวพิจิกคนไหนตอนนี้ที่กำลังจะต้องย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศอืมหรือว่าการย้ายที่อยู่ที่ทำงานที่ทำกินสภาพแวดล้อมเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของความกังวลในการในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะคะไพ่ The Moon เป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานย้ายที่ทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ ย้ายสภาพแวดล้อมย้ายครอบครัวนะ ย้ายประเทศไปอยู่ในถิ่นใหม่แบบนี้แล้วมันมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ แต่พอ energy ไพ่พลังงานที่มันออกมาเนี่ยโอ้คุณไม่ต้องกังวลแล้วนะคะไพ่อุปสรรคสักใบหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆดูสิพิจิก ดาบสักดาบหนึ่งมันก็ไม่มีขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ที่แบบดีหมดเลยนะ อลิสขอสรุปอย่างนี้นะคะ ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีอะอลิสรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเด่นเด่นมากเลยนะคะ เพราะ energy ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยมันคือไพ่สิบถ้วยนะคะ การสร้างครอบครัว การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตรักหรือความสัมพันธ์นะเป็นไพ่แต่งงานนะความสุขสมหวัง แล้วไพ่เนี่ยที่บอกว่ามันเด่นเพราะว่ามันมีไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ยไพ่สองถ้วยก็ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยมีคนมาขอความรักคุณเนี่ยเด่นอีกนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยเนี่ยดูสิไพ่เป็นความรักหมดเลยนะ ส่วนจะบอกว่าใครที่ต้องการย้ายถิ่นฐานเนี่ยมันเด่นมากเช่นกันนะคะ เพราะ Chariot เนี่ยเป็นไพ่การไปต่างประเทศเนี่ยมันเด่นนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะแปดไม้เท้าเนี่ยนะคะออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเด่นเช่นกันนะคะ แล้วก็ไพ่ The Moon นี่ไพ่การย้ายถิ่นเด่นมากๆเลย ส่วนคู่ครองนะคะ ใครที่กำลังโสดนะ หูคู่ครองคุณนี่ก็ปังมากเช่นกันนะคะ เพราะไพ่เนี่ย King of Cups นะคะ The Emperor เนี่ย Chariot นะคะ Justice ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อัศวินเนี่ยขึ้นมาเช่นกัน ส่วน การเงินคุณไม่ต้องกลัวเลย การงานอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว้าวแบบเปลี่ยนแปลงชัดเจน แต่การเงินเนี่ยเด่นนะคะแปดเหรียญขึ้นมาเนี่ยไม่น้อยนะเพื่อนๆหนึ่ง หนึ่งเหรียญถึงสิบเหรียญเนี่ยเนี่ย แปดเหรียญเลยนะคะ แล้วอัศวินเนี่ยถือเหรียญขึ้นมาอีกนะ คุณจะได้พบช่องทางการหาเงินอะไรใหม่ๆนะคะ หรือสิ่งที่คนลงทุนลงแรงไปเนี่ยกำลังจะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ โอเค อลิสรู้สึกว่าขอสรุปอย่างนี้ว่า ความรักเนี่ยเด่นที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขสมหวังในความรักทุกเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe ขอบคุณค่ะ